กุดชมพูถิ่นแม่มูล เกื้อกูลพุทธศาสตร์ หาดทรายเกาะแก่ง เรือแข่งเลื่องลือ ระบือกลองเสง รีบเร่งพัฒนา ลือชาพระเจ้าใหญ่ สู่ดินแดนแห่งธรรมชาติ เกษตรกรรม วัฒนธรรมอันดีงาม ชุมชนแห่งที่ราบลุ่มแม่น้ำมูล ศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น แต่เดิมเทศบาลตำบลกุดชมพู เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ลำห้วยกว้าง ซึ่งมีป่าและหนองน้ำที่เกิดจากธรรมชาติ ชาวบ้านเรียกบริเวณนั้นว่า กุด บนกุดแห่งนี้มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นต้นหว้า มีผลสีชมพูสามารถรับประทานได้ จึงได้นำคำว่ากุด ร่วมกับคำว่าชมพู ตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านว่า กุดชมพู ภายหลังหมู่บ้านกุดชมพูได้ยกฐานะจากสภาตำบลขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชมพู และต่อมาก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลกุดชมพู เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย จนถึงปัจจุบัน เทศบาลตำบลกุดชมพู อยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอพิบูลมังสาหาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ถนนร่วมใจราษฎร์ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวอำเภอพิบูลมังสาหารประมาณ 3 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 35,231 ไร่ โดยทิศเหนือติดกับแม่น้ำมูล ทิศใต้ติดกับตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร ทิศตะวันออกติดกับตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร และทิศตะวันตกติดกับตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร เทศบาลตำบลกุดชมพู มีพื้นที่การปกครองจำนวน 19 หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือน 4,303 ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 14,979 คน แยกเป็นชาย 7,439 คน และเป็นหญิง 7,540 คน วิถีชีวิตของประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำนาข้าว นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไปอีกด้วย เทศบาลตำบลกุดชมพู มีโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่จำนวน 6 แห่ง โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 4 แห่ง วัดและสำนักสงฆ์จำนวน 21 แห่ง มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น แก่งไก่เขีย แก่งไฮ แก่งบั้งไฟ แก่งหินโด เกาะดอนคำพวง หินนางแกะ และยังมีเขื่อนริมตลิ่ง จุดแลนด์มาร์คบ้านดอนสำราญ เป็นจุดชมวิวลำน้ำมูล เป็นสถานที่ให้ประชาชนได้พักผ่อนและออกกำลังกาย อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เช่น วัดพุทธรักษา สถานที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่ และวัดวิหารเจดีย์สีชมพู ที่ประดิษฐานโลงบรรจุสรีระสังขารของพระครูพิบูลนวกิจ หรือหลวงปู่คำบุคุตตจิตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดวิหารเจดีย์สีชมพู และมีนักท่องเที่ยวมาสักการะกราบไหว้เป็นจำนวนมากในปัจจุบัน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลกุดชมพู นำโดยนายอภิชาติเศรษฐมาศดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลกุดชมพู และปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลกุดชมพู นางสาวนภศรโพงาม ดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลกุดชมพู เทศบาลตำบลกุดชมพู ประกอบด้วย 4 ส่วนราชการ ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล นางวริศราโพงาม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล โดยแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายอำนวยการ และฝ่ายปกครอง นางจรินทิพย์ พันนาภพ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางยุคนธร ธรารม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปกครอง กองคลัง นางรุ่งทิพย์ชาวอุทัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง นายพิเชษพลชัยโพ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง กองการศึกษา นางวิไลพรคารวิพัฒน์ ดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษารักษาการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ด้วยวิสัยทัศน์ในการบริหารตามแนวคิดที่ว่าเทศบาลเป็นของประชาชน เทศบาลเล็กแต่ประชาชนใหญ่ เทศบาลตำบลกุดชมพูจึงได้ยึดหลักการบริหารงาน มุ่งเน้นให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และยังมีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกุดชมพู ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาทั้ง 6 ด้าน ได้แก่ยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาคมนาคม การก่อสร้างปรับปรุงถนนให้มีความเชื่อมโยงทั้งในหมู่บ้านและระหว่างหมู่บ้าน การติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง ตลอดจนการซ่อมแซมถนนให้มีสภาพการใช้งานที่เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจให้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยส่งเสริมให้ประชาชนได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ การบริหารจัดการผักตบชวา โดยการจัดอบรมส่งเสริมอาชีพ ด้วยการนำผักตบชวามาทำเครื่องจักสานและออกแบบให้มีรูปลักษณ์สวยงามทันสมัย จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าสานหรือตะกร้าจากผักตบชวา อีกทั้งยังสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพ และอาหารสัตว์ ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เทศบาลตำบลกุดชมพู เปิดโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อการเตรียมความพร้อมด้านพัฒนาการสำหรับเด็ก ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา และการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับการศึกษาในระดับสูงต่อไป ยุทธศาสตร์ด้านสังคมและสาธารณสุข เทศบาลตำบลกุดชมพู มีสวัสดิการด้านสังคมสงเคราะห์และเล็งเห็นความสำคัญของเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยจัดสวัสดิการอย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยการจัดให้มีลานกีฬาของหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน การจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำตำบล มีการออกพ่นหมอกควันป้องกันยุงลาย มีการตรวจสุขภาพช่องปากของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยความร่วมมือระหว่าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดชมพู โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร และเทศบาลตำบลกุดชมพู อีกทั้งยังมีศูนย์กู้ชีพ เทศบาลตำบลกุดชมพู รถกู้ชีพ 1669 เตรียมพร้อมให้บริการและช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย หรือประสบเหตุอันตรายต่างๆ ยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และการท่องเที่ยว ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพื้นที่ป่าชุมชน เช่น การปลูกป่าบนพื้นที่เกาะดอนคำพวง ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนในตำบลกุดชมพู ก็ได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม และรักษาความสะอาดในชุมชน มีการจัดอบรมให้ความรู้ในการแยกขยะ ตลอดจนการกำจัดขยะที่เหลือให้เป็นศูนย์ Zero Waste และมีการติดตั้งป้ายรณรงค์การทิ้งขยะในจุดต่างๆ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมือง การบริหารจัดการองค์กร โดยการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ผ่านหลายช่องทาง เช่น เว็บไซต์ Facebook เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาขอทราบข้อมูลข่าวสาร ท้องถิ่นน่าอยู่ อาชีพมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง ทั้ง 6 ยุทธศาสตร์ในการพัฒนา เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าของเทศบาลตำบลกุดชมพู รางวัลการบริหารจัดการที่ดีอันดับหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2549 และประจำปี 2551 รางวัลการบริหารจัดการที่ดีอันดับที่ 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2554 รางวัลชมเชยความพยายามในการจัดเก็บภาษีประจำปี 2551 รางวัลชมเชย โครงการอุบลเมืองสะอาดราชธานีอีสาน ระยะที่ 1 ประจำปี 2551 ระยะที่ 2 ประจำปี 2552 และระยะที่ 3 ประจำปี 2553 รางวัลการประกวดศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชันดีเด่น 2 ปีซ้อน ระดับภาคและระดับประเทศ อันดับหนึ่งประเภทการบริหารจัดการประจำปี 2553 และปี 2554 รางวัลชมเชยระดับจังหวัดประเภทชุมชนขนาดเล็ก โครงการทำดีเพื่อแผ่นดิน ชุมชนปลอดขยะเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา 84 ชุมชน ปีงบประมาณ 2554 รางวัลชมเชยการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2556 เทศบาลตำบลกุดชมพู พร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ โดยเน้นความรวดเร็ว โปร่งใส และจริงใจในการให้บริการ ความภาคภูมิใจและการันตีได้เป็นอย่างดี ถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการพัฒนาองค์กร การแก้ไขปัญหา และการตอบสนองความต้องการของประชาชนได้เป็นอย่างดี และเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน